ประวัติและผลงานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางขวัญเรือนชมราพ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดพลมานี สำนักงานเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต โปรแกรมวิชาดนตรีศึกษา เกียรตินิยมอันดับสอง สถาบันราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนวัดลาดบัวขาว สำนักงานเขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดพลมานี สำนักงานเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัล ปิยชนคนการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา กรุงเทพมหานคร เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน โรงเรียนวัดพลมานี รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงเมโลเดียน ระดับประถมศึกษา กรุงเทพมหานคร วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นผู้ฝึกสอนเด็กหญิงนันพัฒน์ พุ่มสิริ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ฝึกสอนเด็กชายเศรษฐวัฒน์ รัศมีฉาย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง